สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel จะบอกเลยนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย โลกเราอยู่ค่อนข้างลำบากนะ ต้องรัดเข็มขัดให้แน่นนะครับนั่นหมายความว่าเราต้อง save ตัวเองให้ดีที่สุด ประหยัดให้มากที่สุด นกพงศกรแสนภักดีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรก็ออกมากล่าวนะครับว่าคนเราทุกวันนี้อายุสั้นนะครับ นับเวลาชีวิตไปทุกๆวันเวลามันช่างเดินเร็วมากๆมีปัญหาอะไรกันให้รีบเคลียร์นะครับจงใช้ชีวิตให้มีความสุขจงรักกันในวันที่มีลมหายใจหากทะเลาะกันไม่หยุดวันสุดท้ายก็ นะ ก็ต้องมาวางดอกไม้จันทร์บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าดอก ถูกไหมล่ะครับและเติมนะไอ้ดิวขอเติมนะครับไม่มีใครใหญ่กว่าฝาโลงด้วย นะ แม่นถูกบอ ว่าวถูกใจบรรดาแม่ๆเนาะนกพงศกรเนี่ย คืออะไรก็ตามแต่นะครับให้มันจบๆนะ อย่างการที่ ผัวเมียเนี่ย เลิกลากันไป เหลือแต่ลูกไว้ เพื่อเป็นหัวใจ นะครับ และเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานในการต่อสู้ นะ ลูกคือที่สุด เหมือนกับคู่คู่หนึ่งอายุตัวอย่าง อย่างแพรวพราวกับ บิ๊กฟินแลนด์เนี่ย แยกกันออกมาแล้ว ก็เหลือแต่หน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าพ่อแม่ยังไม่จบยังทะเลาะกันไฟกันไปไฟกันมา นั่นก็หมายถึงว่า ปัญหาก็จะเริ่มเรื้อรังมากขึ้นกว่าเดิม ต้องมีใครคนหนึ่งคอยจบนะครับมีคนที่มากล่าวใจความสัมพันธ์หรือ นัดมาคุยกันให้เป็นกิจจลักษณะเลย นะครับมีบางคนบอกว่าแอดดิวเขามาคุยกันแล้ว ก็ไม่เห็นออกสื่อเลยอ่ะ มันเป็นความข้องใจของเหล่าบรรดา เอฟ ซี บางคนหรือเปล่าว่าเออเขาอยากจะเห็นภาพเพื่อเป็นหลักฐานว่าโอเคเคลียร์กันแล้วนะ ยังไม่เห็นมีออกมาเลยครับ คือสมัยนี้นะบอกตรงๆเลยนะสมัยนี้ยุคนี้ทำอะไรก็ทำจริงทำอะไรก็ต้องคิดแล้วก็ต้องใช้สติมากๆในเมื่อจะทำอะไรแล้วจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องมีความมั่นใจความมั่นใจแล้วก็คุณยืนหยัดว่าคุณถูกต้องไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางพ่อบิ๊กหรือทาง ผู้หญิงทางแม่แพรวพราวเนาะก็ต้อง ออกมายืนหยัดหยัดยืนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไอ้ดิวเชื่อว่าสองคนมีเหตุผลและสองคนเนี่ยคืออดีตผัวเมียที่ เราเนี่ยแฟนคลับตัวเล็กๆเนี่ยไม่สามารถไป ตัดสินเขาได้ว่าคนนี้ดีกว่าคนนู้นผิดคนนี้ผิดคนคนนั้นถูกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องของเขาสองคนเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากเห็นใครทะเลาะกันแล้ว พ่อแม่นะครับก็อยู่กับลูกลูกโตมาโตขึ้นทุกวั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 นถ้าโตมามันมีคำถามเนี่ยเราจะตอบมันยังไงล่ะนะครับ สุดท้ายแล้วทุกข์อยู่ที่ลูกเพราะลูกโตขึ้นนั่นก็พ่อนี่ก็แม่ ทำยังไงดีแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่ได้เพราะว่าเป็นพ่อแม่ฉันเป็นสายเลือดของฉัน จบแล้วคุยกันได้ด้วยดีเป็นเพื่อนพี่น้องที่ทำงานในวงการเดียวกัน นะครับ แพรวๆก็นะ ลดลงบ้างนะครับ นะบิ๊กก็เบาๆลงบ้าง นะไม่ต้องมีใครทะเลาะกันเกิดขึ้นอีกแล้วมีแต่สิ่งดีๆมีแต่คำว่าทำให้ลูกนะทำเพื่อลูกนะ ก็ยังเป็นพี่น้อง ที่ดีต่อกัน ได้ครับ แต่ถ้าไม่ขอเป็นพี่น้องไม่ขอเป็นเพื่อนก็ต่างคนต่างอยู่ไปแล้วพอถึงเวลา ลูกนะ โตขึ้นมาเนี่ยก็แบ่งเวลากัน นะครับเด็กเขาก็จะมีสังคมของเขาละ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ป้อนข้อมูลกำลังจำเลยแต่ถึงเวลาช่วงวัยรุ่นเนี่ยเด็กก็จะมีสังคมของเขาละ คราวนั่นแหละก็จะได้ กอดยากกว่าเดิมละจะได้หอมแก้มจะได้พูดคุยกันยากกว่าเดิมเพราะว่าเด็กอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาแล้วในเฉพาะช่วงมสามมสี่มห้านั่นแหละเรียกช่วงหัวเรียวหัวต่อนะครับ นะพ่อแม่ก็อย่าทะเลาะกันเลยเนาะ นกพงศกรเขากล่าวมาก็ถูกแล้วล่ะว่าทุกวันนี้เราอายุสั้นนะครับนับเวลาชีวิตไปทุกๆวันเวลามันสั้นครับเกิดมาคนเดียวตายคนเดียวสุดท้ายทรัพย์สินทุกๆอย่างเอาอะไรไปไม่ได้เลย เอาอะไรไปไม่ได้เลย แล้วก็ไม่ได้มีใครใหญ่กว่าฝาโลงด้วย เพราะเราต้องปล่อยวางไง ปล่อยวางอย่าทะเลาะกันเถิดหนา นะครับมีแต่สิ่งดีๆให้เราทุกๆวัน เราจะไม่ทำร้ายใครโดยคำพูด เราจะยืนหยัดกับสิ่งที่เป็นอยู่อะไรที่เป็นเรื่องจริงก็ขอให้ทุกอย่าง เป็นจริงอะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีและไม่ใช่เรื่องจริงก็ขอให้ จบได้รวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องไปสาวหาสาวความยืดขึ้นมานะฮะเพราะว่า ปัญหาทุกๆอย่างเนี่ยบางเรื่องก็ไม่ต้องสาวขึ้นมาให้ทุกคนรู้หรอก มันเป็นเรื่องของคนสองคนสุดท้ายก็คือเรื่องของคนสองคนนะมันจะไม่จบก็ตอนที่ว่า เป็นการพิมพ์หรือคอมเมนต์แซะกันไปแซะกันมาเหมือนที่ไอ้ดูเคยบอกว่า ไม่ควรเม้นนะไม่ควรโพสต์อะไรแบบนี้ แฟนคลับเขาก็สงสัยเนาะเขาก็อยากรู้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องไม่จบไงพอเรื่องไม่จบอ่ะคราวนี้ก็มีตัวละครใหม่ๆเข้ามานกพงศกรบอยก็เข้าไปอวย อ่าเขาเรียกว่าไปให้กำลังใจนะบางคนหาว่าไปอวยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ทำถูกแล้วที่เขา ให้กำลังใจเพื่อนร่วมร่วมงานของเขาร่วมอาชีพของเขานะครับเขาทำถูกแล้วแต่บางคนไงเขาคิดไม่ถึงหรือ ไม่มีสมองก็จะไปหาว่านกกับบอยเลือกข้างผิดอย่างเงี้ย ปัญญาอ่อน นะปัญญาอ่อนมากๆเลย ไร้สาระ มันไม่มีใครเลือกข้างใครหรอกเพราะยังไง อย่างบอสบอยกับบอสนกเนี่ยเขาก็รู้จัก บิ๊กฟินแลนด์กับแพรวพราวมาก่อน นะครับ เขาก็ให้กำลังใจนะ ส่วนทางบิ๊กเนี่ย ก็มีคนให้กำลังใจเยอะ ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปชีวิตก็ต้องสู้กับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่กลับไปแก้ไขอดีต ตรงหน้าเราทะเลาะกัน เราก็ต้องเคลียร์ให้จบเราก็ต้อง ทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดจะได้ไม่ รู้สึกแบบเออใจสั่น รู้สึกเครียดรู้สึกมีใครมา ทำร้ายเราหรือเปล่าจะค่อนข้างระหวาดระแวงกับสิ่งที่เราทำออกไปหรือเปล่านะสิ่งที่เราพูดถ้าเป็นความจริงก็ไม่ต้องกลัวนะครับความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับเราไม่ต้องหวาดระแวงอะไรมากมายเพราะสุดท้ายเราก็ต้องอยู่กับตัวเราให้ได้เราก็ต้องเดินหน้า ในการทำงานและสัมมาอาชีพของเราต่อไปให้ได้ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กหรือแพรวพราวทุกคนย่อมมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับทุกคนก็ต้องมีจุดที่ไม่โอเคบ้างแหละแล้วก็มีจุดที่อยากจะต่อสู้กับปัญหาตรงหน้าไม่อยากจะมีเรื่องแล้วนะครับหยุดการฟ้องร้องเกิดขึ้นหยุด จ้างทนายหยุดอะไรคือมันไร้สาระครับมันเป็นเรื่องแค่ เรื่องเล็กๆที่สองคนเท่านั้นไม่ต้องมีบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าไม่ต้องมีตัวละครทนายไม่ต้องมีตัวละครศิลปินที่มาให้กำลังใจกันตรงเนี้ยเราก็ต้องแยกแยะออกไปแยกกันออกไปนะครับว่าโอเคเขาให้กำลังใจเรานะโอเคทนายเขาก็นะจุดๆๆเราก็รู้อยู่ใช่ไหม <laughs> เราจะไปเสียตังค์หรือเราจะไปขึ้นโรงขึ้นศาลให้เสียเวลาทำไมเคลียร์กันจบนัดกันนะเผชิญหน้าแบบมั่นใจ เราไม่ได้ทำอะไรผิด ลึกๆสองคนเขารู้อยู่แก่ใจว่าใครทำอะไรเผชิญหน้าแล้วไม่ต้องไปพูดเรื่องอดีตนะฮะเอาเรื่องปัจจุบันเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ยว่าลูกจะเอายังไงอาจจะทำยังไงกับลูกจะทำยังไงกับตัวของเราเราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขเราต้องไม่ทะเลาะกันใช่ไหมเราต้องเคลียร์บลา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 ไปนะครับแค่นั้นเองจบนะสิ่งที่บอสนกพงศกรเนี่ยได้กล่าวโพสต์นะครับกล่าวโพสต์ขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ย มีสติมากขึ้นกว่าเดิมเขาบอกว่าจงรักกันในวันที่ยังมีลมหายใจหากทะเลาะกันไม่หยุดวันสุดท้ายก็ต้องเอาดอกไม้จันทร์มาวางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออก็จริงอย่างเขาพูดแหละครับจริงที่เขาว่าเนาะอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้นะครับเดี๋ยว เจอกันใน อี พี หน้าสวัสดีครับ